ถ้ามันขุดออกมันต้องมีไม้ ซึ่งมันเสิร์ชไม้ไม่ได้
ไม่มั่นใจเลยว่ะ แล้วในบ้านมีทั้งหมดกี่อัน
มีสองลูก
มีสองลูก อยู่ไหนบ้าง
ตัว ก็มีอยู่หน้าธงที่เป็นเคมอ
ทั้งสองลูกเลยเหรอ
แต่ไอ้ระเบิด แต่ไอ้ ตรงเนี้ยเป็นระเบิดฝัง เนี่ยกูวางไว้มุมนี้เลย
เอ๊ะหายไปได้ไงวะ เออ
แต่เคมอลูกนี้ยังอยู่
ระเบิดขวดระเบิดขวด มีขวดเหรอ
นี่ขวดน้ำเยอะแยะ แต่เคมอนี่ทำได้ไหมไม่รู้ แต่เคมอมันฝังไม่ได้
อืม
มันต้องใช้อะไรบ้าง toolbox
เออใช่
เดี๋ยวรวบรวมปากกาก่อนแล้วกัน
อ่า
รู้สึกปากกาหนึ่งสอง
ขวดน้ำนี่ไงเต็ม
มีอยู่สี่อันปากกา
อ่าฮะ อืม โอเคน่าจะพอ เออเอาปากกามาหน่อย ไอ้นี่ไม่พอแน่เลยวะ
กู
toolbox
เดี๋ยวไปค้าให้
มีอยู่18ตอนนี้ในตัว toolbox
เดี๋ยวค่อยค้าบ่ ทุนบล็อกใช้เท่าไหร่
อันละ15
เดี๋ยวไปค้าให้ ขอหาของก่อน
เหล็กก็เลยเหล็กอย่างละหนึ่ง
ตัด เทปกาว ด้วยใช่ไหม
เทปมีแล้ว ขาดแค่ toolbox อ่ะ
เพราะว่ารอบนอกอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่ กูสงสัยแค่ในบ้านนี่แหละจังหวะมันโดดลงมา
อืม <coughs>
เพราะในบ้านจะเป็นมุมอับพอสร้างกำแพง แต่กระสุนมันก็ไม่ลดนะ
อืม
กระสุนปืนถ้ามันยิงอ่ะ
ว่ามันบั๊กแล้วมันหายไปเอง
ก็ไม่แน่ มันได้หลายกรณีตอนนี้ สร้างเสร็จแล้ว4 กล่อง
อ่า ระเบิด ไม่น่ามีหรอกไม่มันไม่น่ามีถ้าจำไม่ผิดมันไม่มีนะอายุอ่ะ
ยกเว้นว่ามันลง นี่แล้วก็โดดขึ้นมา
อืม
โดดลงมาหลังคาบ้าน แต่มันก็คุมอยู่นะ
อ้าว
อะไร
ลืมขาดขวดอีกอันหนึ่ง ปากกาหมดแล้วเนาะ
อืม มีแค่นั้นแหละ
เอ้า <laughs> กระเป๋ากลับมาแล้ว <laughs> อยู่ดีกระเป๋ากลับมาว่ะ
ดีแล้ว
เฮ้ยเจอปากกาเล่มหนึ่งในตู้ เจ๋งปะวะ อืม อืมอืมอืม
เนี่ย มาทุกอย่างเรียบร้อยดีไอ้เหี้ย
This is a pen อะไรอ่ะ
ไอ้ฝรั่งมันทักกลับมา ทุกอย่างเรียบร้อยดีหลังจากมันไปโวยวายแล้วนะ
ปากกาปากกา หมดแล้ว เออเจอเล่มเดียวเองเสียดาย
วางไว้ในบ้านสักสองจุด
อืม ขาดอะไรวะ อ๋อลืมเหล็ก
กล่องนี้ไม่ใช้แล้วนะ
แป๊บนะแป๊บนะ เก็บมาเลยเหรอ
อ่ะ ใช้กี่กล่องอ่ะ
น่าจะเดี๋ยวนะ โอ้พอพอ หมดละ จะให้ฝั่งที่ไหนที่เดิมเหรอ
อืมลองดูอะแถวบ้านอ่ะ ก็มีตรงเนี้ยที่ขุดแล้วเนียนอยู่
มันจะมีใครลงโต๊ะบ้างพวกเนี้ย อ๋อไม่เป็นไร
ลงตัว มันก็ปีนได้หมดอ่ะ
ลงนี
อันนี้มันจะกระโดดขึ้นหลังคาก็ได้
่ ลงนี่
เอาพั่วไหม
มีละ
นี่ ขอผ่านหน่อย ข้างบนก็ไม่มี แต่มันโดดออกจากเครื่องบินไม่ได้ใช่ไหม
ยังไงนะ
มันโดดมันกระโดดออกจากเครื่องบินไม่ได้ใช่ไหม
อ่า เอ้า บักปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ฝังก็ไม่ได้ปลดก็ไม่ได้
อ๋อ มึงต้องปลดมึงต้องใช้ครีม
โอ้ ไว้นี่แหละ <laughs>
มีครีม
ตัดไม่ทัน
ตัดได้มันตัดได้เลย
อ๋อ มา
อุ้ย จริงด้วยว่ะ
<laughs> ตามสบายเพื่อนเอาเลย
ถ้าก็คือมันจะระเบิดตุ้มเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่เป็นไรมั้งในธงอ่ะ
มันมีโอกาสเหลือ4 ครั้ง
ลองดู มันใกล้ปูนแน่เลยฝังก็ไม่ได้
อืม ครั้งแรกกูไปแล้ว ครั้งสองกูก็ไปละ เหลืออีก2ครั้ง
ทองเยอะนี่
เดี๋ยวก่อนแล้วกัน
อะไรวะ
เก็บของ
มันนับใหม่หรือเปล่า
เอ้ย ไม่รู้ แต่ตอนนี้เหลือแค่2ครั้งแล้ว ขอตัวเปล่าๆนะจ๊ะ
คิดว่า
ได้
จะได้ภาพกีฬามันๆ
จะ ทำคอนเทนต์ <laughs> จะทำก็รีบทำ
ไม่รู้
<laughs> ถ้าจะทำคอนเทนต์ก็รีบทำนะครับ
อะไร
อะไร
อยู่ดีอะไรขึ้นมาบนพื้น
อะไร
อะไรวะ อ๋อ
อะไรอ่ะ
นั่นนะ อะไรอ่ะ อ๋อกระเป๋า
ของเลย ภาพกีฬามันๆอีกแล้ว
เออ
เอาครับเฮ้ยปืนเอาปืนออกก่อนเดี๋ยวปืนพัง
กลัวอะไรวะเกิน <laughs> กลัวอะไรวะ
นี่แหละชุดหน่วยกู้ระเบิดไง
มันนับต่อปะ
ครับ เรียบร้อย
ได้แล้ว
เรียบร้อยหมายถึงว่าเหลือโอกาสหนึ่ง
ไหลเนี่ยขึ้นรูปแล้ว
<laughs> เฮ้ยครั้งก่อนแสดงว่าแอปปรับใหม่หมดแล้ว
ทำไม
ครั้งก่อนกูปลดได้เลย
เหรอ
ไม่เห็นต้องเล่นอีเวนต์อะไรเลย
เอ้า
เอาออกมาอีก
<laughs>
นั่นไง กูว่าแล้วมึงไม่เคยเชื่อกู
เดี๋ยว
ถ้าเหลือครั้งเดียวนะมึง
ไม่หรอกมันอาร์มใหม่แล้ว โฟกัส
เหลือ2ครั้งไอ้สอง
<laughs> ชอบท่าว่ะ <laughs>
เหลือครั้งเดียวถ้าฝังพลาดก็คือมึงตัดเองเลยรอบเนี้ย กูจะให้มึงตัด กูว่าไม่ได้ตรงนี้เอาออกเลย
เฮ้ย
มึงตัดนะมึงตัดนะ
ฟังได้ฟังได้ ฟังได้ฟังได้ เนี่ย
แม่งตรงนี้โคตรชัดเลยว่ะ
เออ ชัดไม่ชัดก็ที่แคบอ่ะ บังคับแล้วอ่ะ นี่ก็เห็นชัดยังไงก็โดน
เออ
นี่ดิเนี่ยถ้ามันกระโดดจริงอ่ะ เออแต่มันเห็นป้อมปืนมันคงไม่กระโดดลงมาหรอกเนาะ
อืม ไม่ถ้ามันโดนยิงแล้วเวลามันรีบลง มันอาจจะหลบตรงนี้ก็ได้
ตรงไหน
ตรงนี้หลังฝั่งเนี้ย
ไม่ไงก็ถ้ามันไม่รู้มันกระโดดคนกระโดดล่มมันก็ต้องกระโดดลงบนนี้ปะ เพราะมันคิดว่าถ้ายังไงถ้ากระโดด บนชามตาไก่ ยังไงมันก็ต้องกระโดดลงอยู่แล้วถ้ามันจะไป
เล่นซะ skill up เลยเหี้ย
เออดีแล้ว กูคิดไว้แล้วไง
แหละ
เออ นี่ดีกว่าพุ่มนี้ดีกว่าชอบ แน่นอน
กูเหรอวางกับดักตะปูไว้ตรงนี้ดีวะ
เฮ้ย
อะไร
พุ่มนี้อยู่ในธงวะวะ <laughs> ลืม
กูบอกรู้เด้อ
<laughs> กำลังฝังอ่ะ อยู่ดี สร้างไม่ได้ใหญ่นะ ลืมเปิดอ่ะ เปิดก่อน
<coughs> ทำไม้แผ่น
โอ้พื้นที่เยอะแยะ
สวนบูชา มันจะขึ้น stat kill ไหมวะ
ขึ้นดิ
ถ้าเราเช็ค stat แล้วนะ
คิวฟีดแล้วเหรอ
ไม่ stat
ก็เต็ดเลย
stat ตัวละครไงว่าค่าเท่าไหร่
ทำอะไรอะ
ก็ไม่มี total kill นะ
อ๋อว่าค่าไปเท่าไหร่แล้วมันเหรอ มีด้วยเหรอ
เนี่ยอยู่ในคำสั่งอย่างนั้นแหละ นี่มึงไปทำอะไรเนี่ยไปหาจุดฝังอยู่
ฝัง ฝังอยู่เหลือลูกเดียวแล้ว
เดี๋ยวเคโมค่อยครับ
อืม
วันก่อนไปไข ตู้ไอ้นั้นมา
อะไร
airdrop
ได้แล้ว
เกือบตายไป
ได้เลย
ได้ AK มา
อ๋อ
แต่เก็บของไม่หมดเหลือถังน้ำมันกับ pick lock advance
ทำไมอะ
เวลามันจะหมดแล้ว อุ้ยกล่องสุ่มรอบนี้คุ้มไหม แต่ไม่ค่อยได้ใส่หรอกชุดซอมบี้
อืม หมดละ
อืม เก็บของ กินข้าวสักหน่อย จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้
อืม
ขณะนี้เวลา 5:30
งั้นก็ พอก่อนก็ได้ บายบาย
หมายถึงว่า